สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่กุ้งจะพาดีไซน์มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตลูกคลื่นนะคะ ทุกคนโอ้โหไปวันนี้เรามาเจอสนามเซิร์ฟสเก็ตที่เป็นลูกคลื่นนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้มากับพี่เกลลี่ด้วยนะคะ นี่ตอนนี้ดีไซน์ก็ ไปใส่หมวกมาแล้วนะ หมวก safety นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะใส่ safety อีกนะ อ่ะ มาหาพี่เกลลี่ก่อน พี่เกลลี่พร้อมไหม <laughs> นี่ดูสนามนะทุกคนดูสนามของเรา โอ้โห นี่นะ สุดยอดมากเลยนะดีไซน์ เตรียมย่อยืด <laughs> รอบแรกผ่านไปนะคะทุกคนไม่สำเร็จ <laughs> มาพี่ใหม่จังนะคะ รอบนี้นะคะ พี่ใหม่ระวังย่อ ตอนนี้ดีไซน์จะลองนั่งลงไปก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อดูน้ำหนักนะคะ ประมาณนั้นอะ ส่งตัวให้มั่นคงอึบอึบอึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคไหมเจ็บไหม นี่นะทุกคนมันเป็นลูกคลื่นนะมันยากนะทุกคน ไม่เป็นไรเอาใหม่ค่ะสู้ๆส่งตัวดีๆค่ะ
ดีไซน์ไปแล้วค่ะ เตรียมย่อค่ะ
ย่อเยอะได้ ไม่เป็นไรค่ะลุกขึ้นลุกขึ้นตั้งย่อลูกตั้งย่อ <laughs> เซิร์ฟไปนู่น พี่เกลลี่มาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่ได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่โอ้โหไปแล้วนะคะ
สู้ๆพี่ใหม่สู้ๆ
รู้จังหวะแล้วได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่เยี่ยมตายสู้ๆ เมื่อกี้น้องได้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนแม่กุ้งไม่ได้ถ่ายได้แล้วได้แล้วอย่างนั้นแหละไปเลย เยี่ยมมาก น้องได้แล้ว ค่อยๆนะค่อยๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีไซน์มาแล้ว ระวังนะคะ นี่ มา ทรงตัวทรงตัว เยี่ยมทรงตัวเยี่ยมทรงตัวทรงตัวเยี่ยม โอเค ได้เยอะแล้วโอเคแล้วไป นี่สนุกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะนี่ ดีไซน์ก็เริ่มได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เริ่มสนุกกันใหญ่แล้ว นี่นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์จะลองลงตรงนี้นะ ทรงตัวดีๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เกือบไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่พอมันขึ้นไปถึงตรงนี้มันหมดแรงหนูก็อะไรนะปั๊มอ่ะหนูก็ปั๊มปั๊มไม่งั้นก็เอาเท้ายันได้ลูกเอาเท้าลงมาดันดันดันได้ อย่างนั้นแหละเอาเท้าลงมาแล้วก็ต่อไปค่ะ เฮ้ยเหยียบข้างหน้าสิโอเค โอ้ย <laughs> มาเลี้ยวยากใช่ไหมคะไปเล่นที่เดิมดีกว่า นี่พี่เกลไปแล้ว ว้าวยังเท่ยังเท่โอ้โห ไปแล้วนะคะพี่เกลไปแล้วดีไซน์พร้อมยังคะมาเลย ไป ไปแล้วโอ้โหนี่นะคะทุกคนสนามลูกคลื่นแบบนี้นะโอ้โหดีไซน์กับเกลลี่สนุกมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้พี่ใหม่จังไปนั่งพักแล้วนะพี่ใหม่บอกเหนื่อยนะยอมแพ้น้องๆนะสองคนนี้ยังเล่นไม่ยอมหยุดเลยนะคะทุกคนนี่โอ้โหมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย ไป มาแล้ว นำมาด้วยดีไซน์นะคะทุกคนวู้ฮู้สุดยอด ตามมาด้วยพี่เกลลี่ฮู้ฮู้ เป็นไงสนุกไหมคะ นี่ติดใจแล้วนะทุกคนตอนนี้ นี่นะคะทุกคนโอ้โหเป็นยังไงคะดีไซน์ตอนนี้ดีไซน์ก็เล่นเสร็จแล้วนะคะเป็นไงสนุกไหมคะลูก ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ดีไซน์ได้มาเล่นสนามแบบนี้นะคะทุกคนสนามลูกคลื่นนะคะปกติก็คือเล่นทางตรงทางเรียบแล้วก็ขึ้นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่ถนนน่ะแค่นั้นเองใช่ไหม แต่ว่าวันนี้แม่กุ้งพามาเล่นสนามแบบนี้นะคะทุกคนคือแบบว่าสนุกมากนะคะดีไซน์กับเกลลี่ติดใจเลยนะคะและตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ